ครบจบทุกปัญหาสิวด้วยพาริเซรั่ม ลดสิวทุกชนิด บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่น ส่วนผสมสกัดจากธรรมชาติเหมาะกับผิวแพ้ง่าย ครีมกันแดดเปลี่ยนสี SPF 50 PA +++ ปกป้องผิวจากแสงแดด ปรับผิวให้ขาวขึ้นหนึ่งระดับ เซรั่มทาฝ้า ลดเลือนรอยฝ้าจุดด่างดำได้อย่างอ่อนโยน
สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับมื้อนี้ก็ได้ นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ เมื่อวานนี้เขาเจาะ 80 นะครับ วิ่งรูดกันมาเบาๆครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับ เลขเด่นมื้อนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ พิเศษ 4 ครับ ปกติ9 VIP 3 ครับ พิเศษ 4 ปกติ9 VIP 3 วิ่งรูด 2 ตัวเป็น 4 กับ 9 ครับ ตัวเดียวเน้น 4 ครับ ชุด 2 ตัวเจาะครับ หรือว่าแนวทาง 2 ตัวเจาะครับ 49 43 39 48 47 97 ครับ เบิ้ล4433 ครับ เบิ้ล4433 ครับ ชุด 3 ตัวหรือว่าแนวทาง 3 ตัวครับ 493 147 243 234 ครับ 243 ครับ ตัวเน้นครับ เจาะเน้นๆครับ 4339 ครับ เน้น 4339 ครับ 49 ครับ 43 39 49 ครับ ครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ถ้ามักก็ตาม ถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ยินดีรับคำติชมเด้อครับ ถ้าผู้ใด แสดงความคิดเห็นมาก็ แสดงมาได้ครับ สนับสนุนก็ตามบัญชีข้างล่างครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์ในเด้อครับ กดแชร์ไปหลายๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ